มากแล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นสักทีหนึ่งก็จะมีของเด็ดมาให้อ่านเอามาอ่านให้ฟัง ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง ให้ใช้คำว่าวันเกิดสำหรับบุคคลทุกคน ด้วยในบัดนี้คำว่าวันเกิดใช้กันอยู่อย่างแพร่หลาย คือใช้วันเกิดบ้าง วันชาตะบ้าง วันประสูติบ้าง หรือวันพระราชสมภพบ้าง ความจริงคำว่าเกิดในที่นี้เป็นแต่เพียงใช้ประกอบคำว่าวัน ไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องแปรผันตามราชาศัพท์ อันหนึ่งในภาษาต่างประเทศ เช่นภาษาอังกฤษ ก็ใช้คำว่า birthday สำหรับคนทุกชั้น แม้สำหรับพระมหากษัตริย์ ก็ใช้คำว่า King's birthday ฉะนั้นแต่นี้ไป ให้ใช้คำว่าวันเกิดสำหรับบุคคลทุกคน ตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ แต่เฉพาะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี ให้ใช้คำว่าวันเกิดในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันเกิดในสมเด็จพระราชินี สำหรับพระมหากษัตริย์และสมเด็จราชินีต่างประเทศ ก็ให้ใช้คำว่าวันเกิดในจุดๆๆเช่นเดียวกัน ประกาศมาณที่นี้ 19 กันยายน พุทธศักราช 2484 พิบูลสงครามลงนามนายกรัฐมนตรี ก็ขอคารวะ หลวงพิบูลสงครามนะครับ หรือว่าท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่ได้เขียน ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีอันมีค่าอันนี้ แต่ว่า เนื่องจาก ประกาศสำนักนายกเนี่ยไม่มีผลทางกฎหมายนะครับ เหมือนกับเป็นประกาศที่เชิญชวนหรือว่าเป็นข้อเสนอแนะ มันก็ไม่ถูกใช้มาจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้เราก็ต้องใช้คำฟุ่มเฟือยหรูหราเพื่อประกอบกับอะไรบางอย่างที่ ไม่มีสาระอะไร แต่ว่าที่น่าตลกก็คือว่ามันเป็นการลงในวันที่ 19 กันยาด้วย แต่ว่าคนละปี 19 กันยาในปัจจุบันกลายเป็นวันที่คนรู้จักกันทั่วไปว่าเป็นวันที่อัปยศที่สุดในประเทศนี้ ทีนี้ ตั้งชื่อหัวข้ออย่างนี้เนี่ยครับ ไม่ได้ต้องการจะเรียกตำรวจหรือว่าหาเรื่องใครนะแต่เพราะต้องการจะบอกว่าการวิจารณ์สถาบันกษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่ทำกันโดยปกติในระบอบประชาธิปไตยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง บางคนออกจะบอกเฮ้ยนี่มันกำลังหมิ่นเจ้าดีว่า อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้ว ให้ไปอ่านให้ไปศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ จะเห็นว่าสิ่งต่างๆนั้นที่มีในประวัติศาสตร์นั้น ก็ล้วนแต่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าทั้งสิ้น ทำไมต้องวิพากษ์วิจารณ์เจ้าครับ ก็เพราะว่าเจ้ายุ่งการเมืองตอบง่ายๆแค่นั้นเอง ในสมัยคณะราษฎรนั้น มันคือการขับเคี่ยวกันระหว่างขั้วอำนาจสองขั้วหลักๆ คือขั้วคณะเจ้ากับขั้วคณะราษฎร คณะราษฎรก็คือคณะผู้ก่อการในขณะที่คณะเจ้านี่นะครับก็ประกอบตั้งแต่ตัวเจ้าเอง เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงนะครับแล้วก็ ปัญญาชนนักวิชาการที่สนับสนุนระบอบเก่า รวมถึงพวกอดีตคณะราษฎรบางคนเช่นนายควงอภัยวงศ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนตั้งพรรคประชาธิปัตย์เป็นต้น พวกนี้มันฉลาดนะครับที่รู้จักเลือก คือเลือกที่จะอยู่ฝ่ายเจ้าแล้วก็ทำให้อยู่รอดได้ แต่คณะราษฎรยืนยันที่จะเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองก็เลยพบจุดจบที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่า คนที่มีหัวจิตหัวใจมีสมองมีปัญญาทุกคน คงจะเลือกยืนอยู่ในจุดที่ เราคิดว่ามันมีเหตุมีผลนะครับ คงไม่มีใครเลือกที่จะรับใช้เลียตีนใครบางคนนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันสูงสุดในชีวิตแล้ว แต่ก็มีคนบางคนที่อยากจะทำเช่นนั้นก็ปล่อยมันไป มันมีกรณีศึกษานะครับเป็น พระยาทรงสุรเดชเนี่ยท่านก็เป็นอดีตผู้ก่อการเหมือนกันแต่ว่าด้วยความไม่ลงรอยกันทางความคิดในที่สุดก็กลายเป็นกบฏพระยาทรง ก็คือก่อกบฏกับคณะ ราษฎรนะครับแล้วก็ท่านก็ถูก เนรเทศไปนะครับแต่ว่า คนที่เกี่ยวข้องกับคดีกรณีกบฏพระยาทรงเนี่ยมีคนหนึ่งชื่อว่ากรมขุนชัยนาทนเรนทร ซึ่งกลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของรัชกาลที่9ตอนที่ยังทรงพระเยาว์อยู่นะครับ ทีนี้ ไอ้กรมขุนชัยนาทเนี่ยผมเกลียดเรียกยาวแล้วผมจะเรียกว่ารังสิตแล้วกันเพราะชื่อเล่นว่ารังสิต รังสิตเนี่ยนะครับเขาก็สนิทกับสมเด็จย่าพูดง่ายๆอย่างนั้นเถอะ แล้ว เรื่องนี้ก็คนก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าเมื่อรังสิตโดนคดีกบฏนั้น สมเด็จย่าก็เขียน โทรเลขมาจากโลซานนะครับมาหา ญาติบางคนที่คิดว่าไว้ใจได้ อยู่ในคณะราษฎรอยู่ในรัฐบาลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เขาก็เขียนว่า ถ้าต้องการให้ ถ้าอยากให้ช่วยรังสิตเนี่ยให้ปล่อยรังสิตหน่อยได้ไหมคือรังสิตเนี่ยโดนโทษประหารชีวิตนะครับแต่ว่าเนื่องจากผู้พิพากษาเห็นคุณประโยชน์ที่ทำในอดีตก็เลยลดโทษเหลือ2 ใน 3ก็คือจำคุกตลอดชีวิต แต่ว่าสังวาลหรือว่าสมเด็จย่าเนี่ยแกก็ไม่พอใจนะครับแกก็เลยส่งจดหมายมาบอกว่าช่วยปล่อยรังสิตหน่อยได้ไหม ถ้าอยากให้ในหลวงเซ็น จะให้เซ็นให้เลย อันนี้จะฟ้องหมิ่นก็ได้นะครับแต่ว่าสมเด็จย่าตายไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้อยู่ใน3คนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เป็นเอกสารประวัติศาสตร์ที่เก็บอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ก็ดูเถอะครับเนี่ยมันพูดง่ายๆว่าคือการแทรกแซงทางการเมืองแต่ว่าคนก็จะบอกว่ามันเป็น สิ่งที่คนเป็นห่วงเป็นใยในครอบครัวอย่างนี้หรือเปล่า ในความเป็นจริงนะครับการมีตำแหน่งเกี่ยวกับเจ้าเนี่ยนะครับมันจะต้องมีฐานะที่พิเศษกว่าคนธรรมดาทั่วไป คือต้องมีทั้งฐานะความเป็นตัวบุคคลตัวเองเนี่ย นายกนายขอแล้วก็มีฐานะของกษัตริย์ของเชื้อพระวงศ์ด้วย หน้าที่สำคัญก็คือรักษาความเป็นกลางทางการเมือง ถ้าหากว่ามันมีไอเดียอยู่นะครับแต่ว่าจะถูกนำไปปฏิบัติจริงไหมก็อยู่ขึ้นกับความเป็นประชาธิปไตยในประเทศนั้นก็คือมีความคิดที่ว่าถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่สามารถประพฤติปฏิบัติตนในหน้าที่เหล่านั้นได้สมบูรณ์แล้วสภาวะความเป็นสิ่งนั้นเนี่ยก็จะหายไปเช่นนายกเนี่ยเป็นกษัตริย์นะครับแล้วก็ไปทำอะไรบางอย่างที่ ไม่ใช่สิ่งที่กษัตริย์ควรจะทำนะครับ เช่นไปล้ม รัฐบาลของประชาชนที่ประชาชนเลือกกันขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ อาจจะไม่พอใจอะไรอย่างนี้แล้วก็ เหตุผลอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้นายกเนี่ยหมดสภาพความเป็นกษัตริย์ได้ มันก็เป็นเหตุผลให้พระเจ้าหลุยส์ที่16ถูกประหารชีวิต เขาก็มีการคุยกันนะครับว่า เนี่ย กษัตริย์เนี่ยจะสามารถตัดสินคดีได้หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่ในที่สุดก็นำไปสู่การพูดคุยถึงเรื่องว่า มันไม่ควรจะมีกฎหมายหมิ่นอยู่ในโลกนี้ เพราะว่าการมีกฎหมายหมิ่นอยู่เนี่ยนะครับมันทำให้กษัตริย์เนี่ยไม่สามารถถูกแตะต้องได้ แล้วถ้า กษัตริย์เกิดมายุ่งการเมืองเกิดยุ่งการเมืองนะครับผมไม่ได้บอกว่ายุ่งการเมืองนะ เกิดมายุ่งการเมืองแล้วมีกฎหมายหมิ่นคุ้มครองอยู่ เราจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ได้อย่างไร พี่น้องคิดว่าได้หรือไม่ เงียบกันหมดเลย ก็ไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นการรณรงค์ที่ยกเลิก112เนี่ย ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับในการนำไปสู่การ ป้องกันปัญหาในอนาคตถ้าหากว่ามีกษัตริย์พระองค์ไหนยุ่งการเมือง ทีนี้ประเด็นตอนนี้ก็มีอันหนึ่งน่าสนใจก็คือว่า สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพิ่งนะครับ ออกเอกสารสรุปรายงานประจำปีออกมาแล้วก็บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ ไม่ใช่กษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก เพราะว่า ทรัพย์สินในสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยเป็นของแผ่นดินไม่ใช่ของพระองค์ แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ย ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับพระบรมราชานุญาตก็คือการอนุญาตของกษัตริย์ถ้าหากว่ากษัตริย์ไม่อนุญาต ก็ ทรัพย์สินนั้นก็ไม่สามารถจะโอนถ่ายเจ้าของได้ ทีนี้ มันก็มีตัวอย่างชัดเจนนะครับในสมัยจอมพลป.เช่นกันท่านก็ทำอะไรเป็นคุณประโยชน์ไว้หลายอย่าง ก็คือว่าหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันหาที่ประชุมไม่ได้ครับต้องใช้วังนั้นวังนี้ตึกนั้นตึกนี้จอมพลป.ก็เลยคิดว่าจะสร้างตึก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะ แกก็เลยส่งจดหมายไปที่สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับ บอกให้ออกเงินสร้างตึกคณะรัฐมนตรีให้หน่อย คณะสำนักงานทรัพย์สินก็ยอมครับแล้วก็ จ่ายเงินมาแสนกว่าเพื่อสร้างแสนกว่าสมัยนั้นก็คือสามารถสร้างตึกได้ตึกหนึ่งนะครับแล้วก็กลายเป็นที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เนี่ยครับมันคือตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่บอกว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยเป็นของรัฐไม่ใช่ของกษัตริย์เพราะว่ารัฐเนี่ยสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยถามว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถเข้าไปยุ่มย่ามกับสำนักงานทรัพย์สินได้หรือไม่ คำตอบก็คือว่าไม่ บางคนอาจจะบอกว่า คุณเคยลองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ก็มีคนเคยลองหลายคนนะครับ แต่ว่าอย่างสมศักดิ์เจียมธีรสกุลคนหนึ่งตอนนี้ก็ นะครับก็รู้กันอยู่ว่าเป็นยังไง แต่ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในประเทศนี้เนี่ย เราควรจะเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบหรือเปล่า อะไรที่มันลับลมคมในเนี่ยนะครับ ก็เปิดซะเถอะ ก่อนที่เขาจะไปคุยหากันเอง ก่อนจะจบนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะดึกเกินไป ก็จะอ่านอะไรทิ้งท้ายนิดหน่อย เดี๋ยวเขาจะเล่นดนตรีด้วยผมก็จะรีบจบละ <laughs> ไม่เป็นไรครับอยากกลับบ้านเหมือนกันทีนี้ เขาก็บอกอันนี้เป็นคำปราศัยของจอมพลป.นะครับ ช่วงนี้เน้นจอมพลป.เป็นพิเศษ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ สร้างคุณประโยชน์ไปเยอะ จอมพลป.พูดไปเรื่องหนึ่งน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างระบอบเก่ากับระบอบใหม่ ท่านบอกว่า ท่านเนี่ยได้คุยกับตำรวจตลอดเวลานะครับ แล้วก็เห็นว่าการต่อสู้ระหว่างระบอบเก่ากับระบอบใหม่เนี่ย มันอาจจะไม่จบที่รุ่นของเราก็ได้รุ่นของเราก็หมายถึงรุ่นของท่าน แต่อาจจะถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็เป็นได้ แล้วก็เป็นคำพยากรณ์ที่จริงเสียด้วย แต่ว่าท่านก็บอกว่า ถ้าอยากจะให้ท่านจัดการแบบ ป่าเถื่อนเนี่ยท่านก็คงไม่ทำและท่านก็ยกตัวอย่างมาว่าป่าเถื่อนดังว่าก็คือ กรณีเช่น พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจัดการกับพระเจ้าตากสิน ท่านก็บอกว่าแบบนี้มันป่าเถื่อน ไม่อยากทำนะครับ แล้วท่านจะบอกว่า จะให้ตัดหัว กษัตริย์เปลี่ยนกษัตริย์แบบฝรั่งเศส ก็ไม่อยากจะทำมันเป็นบาป แล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้าจะให้ทำแบบรัสเซีย ก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์กับเขาก็ไม่อยากทำอะไรทำนองนี้ จริงๆท่านจอมพลป.พูดยาวนะครับ ก็เป็นเอกสารที่ อนาคตอาจจะขึ้นเว็บ นิติราษฎร์ ก็ติดตามกันนะครับเอาไปอ่านดู แต่ว่าก็ จบเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เยี่ยมยอด ขึ้นต่อ เป็นการกล่าวปิดนะครับให้ผู้อาวุโสก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะมีดนตรี backup หรือเปล่าครับเนี่ยหรือร้องเพลงด้วย
ครับ นึกว่าจะไม่ได้มา กล่าวปิดเสียแล้วนึกว่าจะโดนข้อหาจุด อะไรนะจุดพลุ เกือบจะโดนข้อหาจุดพลุไปแล้วเพราะว่าจดชื่อเสียงเรียงนามไปหมดแล้วนะครับ ก็ไหนๆจะจับแต่ละทีก็เอาข้อหาที่มันเข้าท่าเข้าทางกว่านี้หน่อยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็จะขังฟรีก็ขังข้อหาอื่นจะดีกว่า พี่น้องครับ วันนี้แท้ที่จริงก็คือวันปฏิวัตินะครับ พูดให้ชัดๆไปเลยก็คือว่า เป็นวันปฏิวัติของ ราษฎร คำว่าปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็หมายความว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบประชาธิปไตย แต่ทว่า เจตนารมณ์อันนั้น มิได้บรรลุผล คณะราษฎรได้ถูกช่วงชิง โดย คณะทหารโดยคณะเผด็จการทั้งหลายทำให้บ้านเมืองของเราตลอดระยะเวลา79 ปีไม่เคยมีวันใดที่เราได้ประชาธิปไตยเลย ดังนั้น ในภาวะเช่นนี้ พี่น้องเองก็กำลัง หลงไหลอยู่กับกระแสการเลือกตั้ง ก็เข้าใจ เห็นใจ แต่ถ้าเรามามองย้อนหลังว่ากระแสการเลือกตั้งวันนี้ เป็นคำตอบของพี่น้องประชาชนหรือไม่ เรายังเห็นว่า ในภาวะขัดแย้งเช่นนี้ ทั้งสองขบวนกำลังจะวิ่งชนกันให้แหลกลานใครจะแหลกลานก็คือพี่น้องประชาชน ถ้าหากประชาชน เราถอยออกมาดูสถานการณ์ด้วยสติสัมปชัญญะ มีสัมมาทิฏฐิ เราก็จะพบว่ายังไม่ใช่คำตอบในวันที่3เราจะต้องเปลี่ยนแปลงอีกหลายครั้งหลายรอบ เพราะสถานการณ์เช่นนี้คือสถานการณ์ปฏิวัติ สุรชัย ด่านวัฒนานุสรณ์ได้พูดมาแล้วแล้วก็ไปนอนอยู่ในคุกแล้ว ผมจะพูดอีกจะไปนอนอีกสักคนก็คงไม่เป็นไร เพราะมันเป็นสถานการณ์ปฏิวัติจริงๆ นั่นก็คือเราจะปฏิวัติจากระบอบเผด็จการไปเป็นประชาธิปไตยให้ได้ พี่น้องครับ คำว่าสถานการณ์ปฏิวัตินั่นก็หมายความว่า สถานการณ์วันนี้ ผู้มีอำนาจปกครองไม่ได้ เป็นนายกรัฐมนตรีออกไปเยี่ยมราษฎรไม่ได้เพราะโดนไข่โดนถุงประแดก แล้วมันจะเป็นนายกสมหาอะไรลูกน้องโดนยิงกระบาลเสแดงร่มเกล้าแล้วมันจับได้ไหม แล้วมันจะเป็นรัฐบาลเพื่ออะไร อย่าว่าแต่พวกเราตายนะ ลูกน้องเขาตายเขาก็ไม่รู้ว่าใครยิงไอ้ชุดดำจับไม่ได้สักคน ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้กองทัพไทยก็ไม่ต้องจ้างทหารไปหาจ้างไอ้ชุดดำดีไหมครับ พี่น้องครับสถานการณ์เช่นนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่ผู้ปกครองเนี่ยปกครองไม่ได้การบังคับใช้กฎหมายก็บังคับไม่ได้ มีคนอยู่ 20-30 คนมาล้อมทำเนียบแล้วปิดมาตั้งวัดใส่หน้าทำเนียบอีก เทศสั่งสอนกันออกอากาศทั่วประเทศ แล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย ไอ้ที่มอเตอร์ไซค์ผิดกฎหมายตั้งด่าน3ด่าน4ด่านปรับกันระเนระนาด แต่พวกนี้ทำอยู่เฉย ไม่เป็นอะไร สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ ไม่ปกติ อัน อีกประการหนึ่งก็คือว่า สถานการณ์ที่คนชั้นล่างตื่นตัวขึ้นมา เหมือนกับ2475ชนชั้นล่างลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ของตนเองอันนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์ปฏิวัติมันเกิดภาวะวิกฤตไปทั้งสังคมเกิดภาวะวิกฤตไปทั้งชาติ ใครจะเถียงก็เถียงมาสิว่ามัน ไม่วิกฤตเลือกตั้งเสร็จวันที่3นี่มันจะทำอะไรผมก็ยังมองไม่รู้แต่ถึงขนาดวันนี้ก็ไม่รู้มันจะเลือกตั้งหรือเปล่า เมื่อวานนี้ก็มีคนสงสัยว่าเฮ้ยมันไปราชประสงค์ไปทำอะไรวะไปฉี่รถศพ มันบ้า มันสติไม่ดีเลือดวีรชนยังไม่แห้งเลยมันเข้าไปละ เพราะฉะนั้น จะเลือกตั้งหรือไม่ก็ยังไม่รู้วันที่3อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยสองเลือกตั้งมาแล้วผู้ชนะการเลือกตั้งจะได้จัดตั้งรัฐบาล เป็นผู้บริหารประเทศตามครรลองประชาธิปไตยหรือไม่เราก็ยังไม่รู้ อันที่สามเลือกตั้งแล้วตั้งรัฐบาลแล้วมันจะเข้าไปทำเนียบยังไงพวกนั้นมันล้อมอยู่เนี่ย เหมือนรัฐบาลสมชายเนี่ยไม่เคยเห็นทำเนียบเลย ส้วมทำเนียบอยู่ตรงไหนรัฐบาลนายกสมชายไม่เคยไปฉี่ใส่ทำเนียบสักทีหนึ่ง บ้านเมืองวุ่นวายขนาดนี้ วิกฤตขนาดนี้เราเรียกว่าสถานการณ์ปฏิวัติ เราจะต้องปฏิวัติสถานเดียว ปฏิวัติเปลี่ยนจากการปกครองในระบอบเผด็จการไปสู่ประชาธิปไตยเท่านั้น พี่น้องครับ หลังจากนี้เราก็จะได้ฟังเพลงปฏิวัติ ผมจะปิดการ เวทีของเราในวันนี้ ด้วยเสียงของพี่น้องประชาชน ช่วยเปล่งคำว่า ประชาชน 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 ราตรีสวัสดิ์ครับพบกันใหม่ครับ
ชื่อเพลงใจเดียวกันครับ งานเขียนของคุณวัดวรยางกูลครับ